สวัสดีครับนักเรียนทุกคนครับ เข้าสู่ Unit 3 What are you wearing? Let's go. สวัสดีครับ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 วันนี้เราจะมาเรียนวิชาภาษาอังกฤษ Unit 3 What are you wearing? วันจันทร์ที่ 2 สิงหาคม พุทธศักราช 2564 โรงเรียนบ้านบึงทับช้าง ตำบลจอหอ อำเภอเมือง จังหวัดนครราชสีมา เนื้อหาบทเรียน 1. การแต่งประโยคคำถาม 2. โครงสร้างประโยค 3. หลักการใช้ 4. Colors English words 5. แบบฝึกหัด การแต่งประโยคคำถาม ประโยคคำถามภาษาอังกฤษ yes no questions เปรียบเสมือนการสนทนา มีคำถามคำตอบ โต้ตอบกันอย่างต่อเนื่อง แต่เวลาที่เราสื่อสารเป็นภาษาอังกฤษนั้น เราอาจจะตกอยู่ในสถานการณ์ที่ไม่สามารถต่อบทการสนทนาได้ เนื่องจากเราไม่รู้ว่าจะตั้งคำถามอย่างไร วันนี้คุณครูได้รวบรวมประโยคคำถามในภาษาอังกฤษว่ามีอะไรบ้าง เพื่อที่เราจะได้เข้าใจและตอบคำถามได้อย่างถูกต้อง โครงสร้างประโยค ประโยคคำถาม yes no question การใช้ present simple tense ในประโยคคำถาม จะมีโครงสร้างและตัวอย่างประโยคดังนี้ โครงสร้างคำกริยาช่วย บวก ประธาน บวกคำนาม เช่น Is she wearing a shirt? หล่อนสวมใส่เสื้อยืดหรือไม่ หลักการใช้ การกล่าวถามถึงสิ่งของที่สวมใส่ กรณีถามผู้ชาย Is he wearing a vest? เขาสวมใส่เสื้อกั๊กใช่หรือไม่ การตอบคำถาม กรณีถามผู้ชาย ให้ตอบว่า Yes, he is. ใช่ เขาสวมเสื้อกั๊ก หรือในกรณีที่เขาไม่ได้สวม ให้ตอบว่า No, he isn't. ไม่ เขาไม่ได้สวมเสื้อกั๊ก 2. การกล่าวถึงสิ่งของที่สวมใส่ กรณีถามผู้หญิง Is she wearing a skirt? หล่อนสวมใส่กระโปรงใช่หรือไม่ การตอบคำถาม กรณีถามผู้หญิง ให้ตอบว่า Yes, she is. ใช่ หล่อนสวมกระโปรง หรือในกรณีที่ผู้หญิงคนนั้นไม่ได้สวมกระโปรง ให้ตอบว่า No, she isn't. ไม่ หล่อนไม่ได้สวมกระโปรง Color English words. สี คำศัพท์สี ภาษาอังกฤษ White สีขาว Black สีดำ Brown สีน้ำตาล Red สีแดง Orange สีส้ม Yellow สีเหลือง Green สีเขียว Blue สีฟ้า Purple สีม่วง Gray สีเทา Pink สีชมพู Blue สีน้ำเงิน แบบฝึกหัด ให้นักเรียนทำแบบฝึกหัด Smart English 3 Workbook หน้าที่ 44 ถึง 47 และให้นักเรียนฝึกแต่งประโยค 2 ประโยค และคอมเมนต์ลงใน YouTube ด้วยนะครับ หมดเวลาเรียนแล้วครับ ไว้เจอกันสัปดาห์ต่อไปครับ สวัสดีครับ